ต้นไม้ต้นนี้มีชื่อพื้นเมืองว่า มหาหงส์ สามารถเรียกในชื่อวิทยาศาสตร์คือ Hedychium coronarium และมีชื่อวงศ์เรียกว่า Zingiberaceae ลักษณะวิสัย ไม้ล้มลุก บริเวณที่พบจะอยู่ข้างตึกอาคารรวิจันทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ลักษณะเด่นคือ มีเหง้าอยู่ใต้ดิน ชูกาบใบพ้นดิน เป็นเหมือนลำต้น เรียกว่าลำต้นเทียม ใบเป็นใบเดี่ยวออกสลับตรงข้ามกันเป็นระเบียบในแนวเดียวกัน เส้นใบขนานกัน และมีสีเขียวสด ดอกออกจากปลายยอดเป็นช่อๆ และดอกจะมีสามกลีบ ด้านบนหนึ่งกลีบเป็นกลีบใหญ่ ปลายกลีบเว้าลงเป็นรูปต้นตัววี ด้านล่างเป็นกลีบเล็กสองกลีบ เส้นผ่านศูนย์กลางดอกเป็นสิบเซนติเมตร มีเกสรเพศผู้ที่สมบูรณ์หนึ่งอัน อีกสามอันไม่สมบูรณ์ กลีบดอกสีขาวหรือขาวแกมเหลือง ดอกจะทยอยบานจากด้านล่างขึ้นด้านบน ผลจะเป็นรูปทรงกลมสีส้ม เมล็ดจะมีสีน้ำตาลแดง ผลเป็นผลแห้ง ลักษณะผลจะเป็นผลทรงกลม